นะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูมะคือตัวกูอะคือคนทั้งหลายอุเห็นหน้าเมตตาแก่กูสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องยกระดับจิตวิญญาณก็คือการอัปเกรดจิตวิญญาณด้วยหลักคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า แนวการฝึกการปฏิบัตินั้นก็ได้ปฏิบัติตามแนวที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้แนะนำเอาไว้ ตามที่หลวงพ่อแนะนำไว้ซึ่งก็มีตรงกับจริตเราบ้างหรืออาจจะไม่ตรงกับจริตเราก็ให้เราไปปฏิบัติส่วนที่ตรงกับจริตของเรา ที่สำคัญการปฏิบัติกรรมฐานนั้นถ้าเราไม่เข้าใจแนวการปฏิบัติหรือจุดประสงค์เป้าหมายเราจะไม่สามารถปฏิบัติไปสู่เป้าหมายนั้นๆได้ทำให้เราเกิดความรู้สึกสับสนรู้สึกว่ายากและทำให้เกิดความเบื่อหน่ายต่อการปฏิบัติเราเข้าใจแนววิธีแบบไหนให้เราปฏิบัติ ในแนววิธีแบบนั้นครับ คาถาเมตตาใดๆไม่สู้ใจของเราที่มีเมตตาต่อคนและสัตว์ทั้งโลก ถ้าเรามีใจเมตตาต่อคนและสัตว์ทั้งโลก ความสุขมันก็จะบังเกิดขึ้นกับโลกของเรา ผู้ที่จะได้รับความสุขนั้นก่อนเลยก็คือ จิตใจของเราจะมีความสุขไม่เร่าร้อนไม่ต้องหวาดระแวงใดๆเพราะว่าเรามีใจรักเมตตาต่อคนต่อสัตว์เราจึงมีความสุขใจไม่ต้องหวาดระแวงว่าใครจะนินทาใครจะให้ร้ายใครจะทำร้ายด้วยประการใดๆนี่แหละครับความเมตตามันเกิดขึ้นกับเราเป็นคนแรกถ้าเราแผ่ความเมตตานี้ออกไปยังสรรพสัตว์ทีนี้หลักการปฏิบัติจิตให้เกิดความเมตตานี่แหละคือปัญหามันยากคือพื้นฐานของจิตเราทุกคนเนี่ยมันมีความรักความสงสารอยู่ในใจอยู่แล้วเพียงแต่พอมาเข้าสู่กระบวนการการปฏิบัติธรรมสร้างความเมตตาหรือสร้างพลังเมตตาให้เกิดขึ้นที่เราทราบข้อมูลมาปั๊บ เราก็อาจจะเกิดความงงๆสักนิดหนึ่งว่าเอแล้วจะสร้างความเมตตาให้มันเกิดขึ้นกับจิตเราได้ยังไงแล้วเวลามันเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นยังไง เราจะรู้สึกยังไงอันนี้ไม่ใช่เรื่องยากก็มาคุยกันครับก็จะคุยกันแบบกว้างๆและให้กระชับรวบยอดเข้ามา ความเมตตานั้น เราสังเกตได้ว่าใจของเรามีความรู้สึกว่าเกลียดชังสิ่งใดหรือเปล่าถ้าเรามีความรู้สึกเกลียดชังสิ่งใดนั่นแหละแสดงว่าความเมตตาของเรายังไม่ได้มีต่อสิ่งนั้นสังเกตง่ายๆถ้าเรามีความรักต่อใครความรักนั้นมันหมายถึงรักแบบบริสุทธิ์ไม่ใช่รักแบบโลกที่เขาเป็นกันอยู่เป็นความรักที่บริสุทธิ์คือมีความสงสาร มีความเป็นห่วงเป็นใยเหมือนกับเราเลี้ยงสัตว์ไว้ในบ้านเรามีความรู้สึกรักเขายังไงสงสารเขายังไงนั่นแหละคือตัวเมตตาทีนี้ไอ้ตัวเมตตาตัวเนี้ย มันมีอยู่แล้วทุกคนก็จริง แต่บางทีมันไม่ได้เกิดออกมาจากใจของทุกคนและไม่ได้เกิดกับทุกๆคน เนื่องจากว่า บางคนเขาก็มีความรู้สึกไม่ถูกอกถูกใจกันมีความรู้สึก ไม่ชอบขี้หน้ามีความเกลียดชังตรงนี้ตัวเมตตามันก็อ่อนลงไป เราจะทำยังไงสร้างยังไงให้เราคิดเป็นเบสิกพื้นฐานเลยนะครับการที่จะสร้างความเมตตาให้เกิดขึ้นกับใจเรานั้นเราก็ต้องสร้างฐานเบสิกขึ้นมาเราคิดพิจารณาตามที่พระพุทธเจ้าแนะนำเอาไว้ว่าชีวิตคนเรามันเกิดมาแล้วมันตายไหม ร่างกายที่เป็นอยู่มันสะอาดหรือสกปรกไม่ว่าเราไม่ว่าเขาเขาเป็นแบบเราไหม ก็คือร่วมทุกข์เหมือนกัน แล้วก็ต้องตายเหมือนกันถ้าเราคิดแบบนี้เป็นฐานปั๊บเราก็ไปดูซิว่า คนที่เราเกลียดชังเขาเนี่ย เขาจะมีสภาวะแบบเดียวกับเราที่เป็นไหมก็คือความทุกข์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าเขาก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันถ้าเราคิดแบบนี้เป็นฐาน มันก็จะส่งผลต่อ การพัฒนาการด้านจิตใจของเราไปสู่กระบวนการรู้สึกเฉยๆจากความเกลียดชังก็จะรู้สึกเฉยๆและไม่เกลียดและเออเดี๋ยวเขาก็ตายเดี๋ยวเขาก็เจ็บไข้ได้ป่วยเขาก็หิวเขาก็มีความทุกข์เหมือนเราความรู้สึกเกลียดชังมันค่อยๆคลายตัวไปถ้าเรามี ฐานหลักความคิดตามที่พระพุทธเจ้าสอนมันอยู่ที่เราจะนำมาใช้ส่งเสริมสนับสนุนในการปฏิบัติธรรมในแต่ละข้อนะครับวันนี้คุยเฉพาะตัวเมตตาว่าถ้าเรามีความรู้สึกเฉยๆแล้วเนี่ยเราก็เริ่มสร้างขึ้นมาแผ่เมตตาให้สัตว์ทั้งหมดก่อนสัตว์ที่เราเกลียดไม่เกลียดไม่ว่าคนว่าสัตว์เราแผ่ให้ทุกเช้าทุกเย็นแล้วพอไปเจอศัตรูคนที่เราไม่ชอบหน้าเนี่ยเราแผ่ให้เขาได้ไหม ถ้าเรายังแผ่ให้เขาไม่ได้ก็ยังไม่ต้องแผ่ก็แผ่ให้ สิ่งที่เราไม่เกลียดชังก่อน แล้วทำแบบนี้ทุกวันทุกวันพอไปสะดุดคนที่เราเกลียดชังหรือเป็นศัตรูกับเราเนี่ยที่เขามุ่งทำร้ายเราทำลายเราจองล้างจองผลาญเรานะฮะถ้าจิตของเรายังมีความรู้สึกไม่ชอบอยู่ให้เราพิจารณาเลยว่าเราอาจจะเคย สร้างกรรมแบบนี้กับเขาไว้ในอดีตชาติจริงอยู่ชาตินี้เราไม่เคยทำอะไรเขาเลยแต่ชาตินี้เขาอาจจะมาทวงเอาคืนแล้วเราก็จงสร้างความผ่องใส ให้เกิดขึ้นกับจิตของเรา ว่าเราเคยทำเขาไว้เราคืนเขาดีกว่าก็ให้เขาเอาคืนไปเขาจะใส่ร้ายเรายังไงทำอะไรกับเรายังไงก็เชิญทำตามสบายเลยเพราะว่ามันเป็นปัญหาของจิตใจเขามันผูกมันมีสัญญาความทรงจำผูกมาตั้งแต่อดีตชาติก็เป็นไปได้แล้วกำลังใจของเราก็จะมีความสบายขึ้นพอใจของเราสบายขึ้นเราก็แผ่เมตตาอีก แผ่ให้เขาดูซิเราแผ่ได้ไหม พอเริ่มแผ่ได้ทีละเล็กทีละน้อยเนี่ยกำลังพลังความเมตตามันจะเริ่มขยายตัวขึ้นมันขยายตัวครับความเมตตาเนี่ยแผ่ให้เรื่อยๆแต่อารมณ์นี้มันจะไม่คงที่นะครับอารมณ์ความเมตตาเนี่ยมันอาจจะไม่คงที่เพราะว่าสภาวะจิตของเรายังไม่ได้เข้าสู่การเป็นพระอรหันต์เพราะเราเป็นนักปฏิบัติเนี่ยบ้างก็ปฏิบัติจากความดีเบสิกพื้นฐานมาบ้างก็อยู่ในขั้นอริยะเบื้องต้นบ้างก็สูงขึ้นไปตามกำลังใจ ถ้าใจของเรามันสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ความเมตตาของเรามันจะเริ่มคงที่มันจะแผ่กว้าง ขยายออก แต่มันยังไม่เต็มที่ถ้าเป็นพระอรหันต์เนี่ยมันเต็มที่เลยมันเต็มอย่างที่หลวงพ่อท่านบอกว่าบารมีเต็มก็คือทุกสิ่งทุกอย่างในด้านของความดีมันเต็มไปหมดแล้ว นะจิตของจิตของเรามันก็จะวางเฉยถ้าเราเต็มได้แบบทุกสิ่งทุกอย่างความรู้สึกในอารมณ์เฉยๆไม่ได้เกลียดไม่ได้ชังแต่รู้สึกมีความเมตตาต่อเขาถ้าอารมณ์แบบนี้แสดงว่าเรามีพลังของความเมตตาขึ้นมาแล้วและจะคงที่เมื่อเราฝึกพัฒนาจนเข้าสู่การเป็นพระอรหันต์นะครับไม่ต้องตกใจวันนี้เมตตาเขา พรุ่งนี้รู้สึกเกลียดใหม่ มันจะขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้นะครับเราเป็นนักปฏิบัติให้เราทำความเข้าใจไว้เมื่อมาฟังตรงนี้แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจวันนี้เมตตาพรุ่งนี้เกลียดมะรืนรัก วันต่อไปสงสารวันต่อไปเอาใหม่เกลียดชังหนักเข้าไปอีกเพราะว่าเขามาใส่ร้ายเรามากขึ้นนี่แหละแสดงว่า เขาต้องการให้เราฝึกตัวเมตตาเขาไอ้ตัวกิเลสเนี่ยมันจะมาขวางไม่ให้เราบรรลุตัวเมตตาหลวงพ่อเตือนว่า ให้ระวัง ถ้าเราจะปฏิบัติธรรมในข้อใดไอ้ตัวกิเลสในข้อนั้นจะเข้ามาขัดขวางบางทีปฏิบัติมาดีๆราบรื่น ไปไปมามาจู่ๆก็ศัตรูหมู่มารมันเกิดขึ้นมารวมตัวกันเกิดขึ้นมาร่วมมือกันทำลายเราให้เราเกิดโทสะให้เราเกิดความเครียดแค้นจริงชังเมื่อเราเจอแบบนี้ให้เราตั้งสติสติจะมาจากไหนมันจะมาจากการที่เราคุมลมหายใจนั่นแหละที่เราคุมอยู่ทุกๆวันวันละนิดวันละหน่อยนั่นแหละมันจะ ส่งผลใช้งานโดยที่เราไม่รู้ตัวมันจะตั้งสติและคิดได้ อ้าวเขาเกิดมาเดี๋ยวเขาก็ตายเหมือนเราเขาก็มีความทุกข์เหมือนเราช่างเขาเขาทำสิ่งใดเขาก็ได้รับสิ่งนั้นอารมณ์เรามันจะค่อยๆอุเบกขาอารมณ์ไปเองนะครับของแบบนี้มันต้องค่อยๆฝึกและสังเกตดูว่าความเมตตามันเกิดขึ้นกับเราในระดับใดก็คือตอนที่เราแผ่เมตตาเนี่ยเราแผ่ให้คนที่เรารักทั้งหมดสัตว์ที่เรารักทั้งหมดเสร็จแล้วทั่วไปจักรวาลเลย เสร็จแล้วมามาสะดุดกระดะ ไอตัวศัตรูในใจเราที่เราไม่ชอบเนี่ยเราแผ่ได้ไหมถ้าเราแผ่ได้นั่นแสดงว่าตัวเมตตาเรามันขยายตัวออกมาในระดับหนึ่งแล้วอันนี้แสดงว่าเราเริ่มเข้าถึงตัวความเมตตา ตัวเมตตานี้มีพลังทรงพลังมาก เราสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้มากมายเลยบางทีเราเจอคนที่มีความเจ็บไข้ที่ป่วยมาด้วยอะไรกันแล้วแต่เรารู้สึกเมตตาเขาเขาไปรักษาที่ไหนมาไม่หายแต่เราส่งจิต ส่งพลังความรู้สึกในใจเราออกไป ปรากฏว่าไอ้โรคที่รักษาที่ไหนไม่หายน่ะมันดันคลายตัวไป อันนี้ที่ผมนำมาพูดเนี่ยคือผมเจอมาแล้วนะครับแล้วก็สัมผัสมามากมายหลากหลายรูปแบบนะแล้วเมื่อเราช่วยเขาได้อะไรได้เนี่ยเราไม่ต้องไปใส่ใจว่าเขาจะดีหรือเลวกับเราเราดีกับเขาเนี่ยไม่จำเป็นว่าเขาจะต้องดีกับเราเสมอไปนะครับนี่ถ้าเราจะฝึกความเมตตาเราต้องพยายามทรงกำลังใจแบบนี้แล้วก็มีการเช็ค มีการเช็คอารมณ์เมตตาของเราว่าอยู่ในระดับใดก็คือการแผ่เมตตาตอนเช้า แล้วก็ก่อนนอนทำแบบนี้บ่อยๆถ้าท่านต้องการให้ความเมตตาเนี่ยมันเกิดขึ้น มากๆในตัวเราเนี่ย ก็ให้เราหมั่นสร้างบารมีตัวอื่นๆด้วย ก็คือไม่ว่าจะเป็นทานบารมีอ่ะจริงๆแล้วทานบารมีเนี่ย ถ้าเรามีเมตตาตัวเดียวทานบารมีมันเกิดมันจะรู้สึกอยากจะช่วยอยากจะให้ตามกำลังตามโอกาสที่เราจะทำได้แต่ต้องดูด้วยนะครับมันต้องมาจากปัญญาบารมีก่อนตัวปัญญานี่สำคัญไม่ใช่ช่วยกันด่าเลยช่วยเสร็จแล้วเขาก็มาฆ่าเราทำร้ายเราอันนี้เราก็อย่าไปช่วยเราอาจจะช่วยครั้งสองครั้งได้แล้วสังเกตดูถ้ายังไม่กลับจิตกลับใจเราก็หยุดการช่วยไม่เอาแล้วถ้าคนแบบนี้เราไม่สนับสนุนโจรนะฮะให้ไปทำร้ายสังคมหรือมาทำร้ายตัวเราเราต้องใช้ปัญญาหลวงพ่อบอกว่าปัญญาเนี่ยสำคัญมากพระพุทธองค์ก็ทรงวางไว้ในหนึ่งบารมีทั้งสิบอย่างก็คือปัญญาบารมีถ้าเรา เอาปัญญาบารมีเป็นตัวตั้งต้น เป็นสัมมาปัญญาก็คือมรรคมีองค์แปดก็คือสัมมาปัญญามีความคิดเห็นชอบมีปัญญาเห็นชอบนะฮะผมก็ไม่อยากจะพูดเรื่องมรรคเรื่องอะไรจริงๆแล้วจำเป็นต้องพูดก็ต้องพูดก็คือดึงเอามาใช้มรรคมีองค์แปดเนี่ยนะฮะก็คือในเรื่องของ สัมมาปัญญามีความคิดเห็นชอบดำริชอบ คือเห็นตรงไปตามความเป็นจริงตรงไปตามความเป็นจริงอันนี้สำคัญมากเพราะว่าคนส่วนใหญ่จะมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างบิดเบือนออกไปจากความเป็นจริงด้วยระบบทางปัญญา นะฮะบารมีด้านอื่นมันไม่ส่งเสริมทำให้ปัญญานั้นเสื่อมถอยปัญญานั้นด้อยเห็นผิดเป็นชอบเห็นชอบนะฮะเป็นผิดก็คือเห็นกงจักรเป็นดอกบัวนะฮะของแบบนี้มันมีจริงมันเกิดขึ้นจริงและมันมีอยู่ในทุกสังคมด้วยเรื่องของ ปัญญาเนี่ยสำคัญนะผมก็จะมาพูดมาพูดไปก็ไม่พ้นตัวบารมีข้ออื่นๆเมตตาบารมีนะครับวิธีการสร้างเมตตาบารมีก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่แล้วคิดหลักการง่ายๆก็คือเราคิดว่าเราเกิดมามองที่ตัวเราเราเกิดมาเราแก่ไหมเราเจ็บไข้ได้ป่วยไหมเราตายไหมเรามีความทุกข์หิวมีความทุกข์ร้อนมีความทุกข์หนาวบ้างไหม เขาก็จะเป็นเหมือนเรานี่คือเอามาเป็นฐานไม่ว่าสัตว์ไม่ว่าคนเป็นเหมือนกันถ้าเราคิดแบบนี้ได้เรารู้สึกเกลียดชังใครให้เราคิดตรงนี้เข้ามาเข้ามาส่งเสริมประกอบ นะอย่างที่ผมบอกไปแล้ว ทำแบบนี้บ่อยๆแล้วเช็คดูว่าพลังความเมตตาเรามันขยายตัวออกหรือยัง ก็คือการตอนที่เราแผ่เมตตาเราแผ่ให้สรรพสัตว์ทั้งหมดไปในทั้งจักรวาลเลย แล้วพอไปถึงคนที่เราเกลียดเราชังที่เป็นศัตรูของเราเนี่ยคิดทำร้ายมุ่งร้ายจองล้างจองผลาญเราเราแผ่ให้เขาได้ไหม แผ่ให้เขามีความสุขได้ไหมถ้าเรา แผ่ได้นั่นแสดงว่าตัวเมตตาเราขยายถ้ายังแผ่ไม่ได้เราก็ย้อนกลับมาสร้างไอ้ตัวฐานตรงนี้ใหม่ก็คือเกิดแก่เจ็บตายเขาเป็นเหมือนเราไหม นะเราคิดแบบเนี้ยคิดบ่อยๆซ้ำๆแล้วมองให้เห็นความเป็นจริงแล้วจิตของเราเนี่ยจากที่มีความหยาบกระด้างมันจะเริ่มมีความละมุนขึ้นมันจะเริ่มมีความประณีตขึ้นแล้วพอแผ่เมตตาทุกๆวันเนี่ยจิตของเรามันจะเริ่มมีความรักกว้างออกไปเรื่อยๆแล้วพลังความเมตตาเนี่ยสามารถนำไปใช้งานได้มากมายจริงๆนะครับยิ่งกว่าคาถาเมตตาใดๆแต่ทีนี้กำลังใจของคน ไม่เสมอกันไม่เท่ากัน เพราะว่าวิถีชีวิตที่แตกต่างกันสังคมที่แตกต่างกันอะไรต่างๆมันแตกต่างกันไปหมดเลยฉะนั้นในเรื่องของกำลังใจเนี่ย จึงไม่เหมือนกันเมื่อไม่เหมือนกันเขาก็ต้องการที่ยึดเหนี่ยวที่แตกต่างกันบางคนไปใช้คาถาอ้าวใช้คาถาก็ได้ไอ้คาถาตัวเนี้ยใช้แล้วให้มันเกิดประโยชน์ต่อปัญญาเราด้วยเราคิดด้วยใช้แล้วมันจะเกิดสมาธิ คาถาเนี่ยเราภาวนาบ่อยๆแต่มันเกิดสมาธิ พอเกิดสมาธิแล้วสติมันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติเราก็สามารถนำสติปัญญาไปพิจารณามันจะวนอยู่นี่แหละครับธรรมะมันไม่มีอะไรมากหรอก เราไปรับสื่อมามากแล้วก็สับสนเพราะเราตีโจทย์ไม่แตกถ้าเราตีโจทย์แตกในฐานแรก สมองปัญญาของเรามันจะ ต่อยอดและ ธรรมะนี้สัมพันธ์กันตั้งแต่ฐานขึ้นไปเรื่อยๆจนกลายเป็นพระอรหันต์ พยายามทรงกำลังใจด้านความเมตตาไว้เสมอๆแล้วศีลก็จะไม่ขาดไม่ด่างพร้อยตัวอื่นๆบารมีทั้งสิบข้อก็จะตามมาแล้วเราก็สามารถตัดสังโยชน์สาม ได้ง่ายๆตั้งใจปรารถนาพระนิพพานง่ายที่สุดมันง่ายก็จริงครับแต่ถ้าเราไม่เคยปฏิบัติมาก่อนเลยเหมือนกับเรา ไม่เคยจับปลาในแม่น้ำเลยเราโดดตูมลงไป ครั้งแรกเลยไปไล่จับปลาตัวเล็กๆคงไม่ต้องพูดกันมันจับไม่ได้แน่จับด้วยมือเนี่ย ถ้าเป็นตัวใหญ่นะก็ไล่ปั้มกันกว่าจะกอดรัดฟัดเหวี่ยงเอาขึ้นมาได้เนี่ยมันก็แสนจะยากเพราะมันเป็นการจับครั้งแรกก็เหมือนกับการปฏิบัติจิตในด้านของความดีโดยเฉพาะการทรงกำลังใจให้เป็นพระโสดาบันในขั้นต้นเนี่ยมันจะยากพอยืนในตำแหน่งพระโสดาบันขั้นต้นได้ปุ๊บ ทีนี้แหละเราสามารถตีตัวขั้นต่อไปได้เลย พระสกิทาคานี่คงไม่ต้องพูดกันอารมณ์คล้ายกันมากอารมณ์คล้ายกันมากเหมือนพี่กับน้องหลวงพ่อเปรียบว่าเหมือนพี่กับน้อง อารมณ์ทุกอย่างมันจะคล้ายๆกันสู้ไปตีตั๋วอนาคามีแล้วก้าวสู่พระอรหันต์เลยก็ได้ทีนี้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสบอกว่าเมื่อเราทรงกำลังใจเป็นพระโสดาบันในที่นั่งใดก็ให้เราตัดกิเลสในที่นั่งนั้นเลยก็คือให้เราเข้าสู่การเป็นพระอรหันต์ในที่นั่งนั้นเลยคือไม่ต้องเรียงไต่ระดับตามที่พระองค์ทรงวางไว้แต่ที่พระองค์ทรงวางระดับไว้เนี่ยพระโสดาสกิทาคาอนาคาอรหันต์เนี่ยก็คือให้รู้ ความเป็นจริงของระดับอารมณ์แต่การปฏิบัติจริงๆในความเป็นจริงแล้วเนี่ยบางคนโดดข้ามเลยพอเป็นพระโสดาบันในที่นั่งนี้ปั๊บ ตีตั๋วเป็นพระอรหันต์เลยก็มีเยอะแยะอย่างครูบาอาจารย์ของพวกเรานะแต่อย่างพวกเราเนี่ยถ้ากำลังใจของเรามันไม่เคยทำอะไรมาเลยนะ ปล่อยมาโดยตลอดเนี่ยเราก็ค่อยๆปล้ำมันให้อยู่ในพระโสดาบันแล้วก็ค่อยๆปั้มขึ้นไปทีละขั้นจิตของเรามันจะค่อยๆปราณีต ตัวเมตตาตัวแรกตัวนี้ตัวเดียวจะสามารถทำให้เราบรรลุธรรมข้ออื่นๆได้และจงระวังเราจะเข้าถึงธรรมข้อใดมารในข้อนั้นจะมาบังเกิดโดยเฉพาะตัวเมตตาเดี๋ยวจะมีโทสะเข้ามาให้เราเกิดโดยไม่ได้ตั้งใจหรือเกิดศัตรูคู่อาฆาตขึ้นมาให้เราเกิดบันดาลโทสะให้เราเกิดความขุ่นเคืองแค้นใจเพราะฉะนั้นให้เราใช้สติที่ได้มาจากลมหายใจกำหนดอยู่เสมอๆนั้นมาพิจารณาเกิดแก่เจ็บตายตัวนี้ทุกคนท่องได้แต่ทุกคนเข้าให้ถึงครับอยากฟังอยากชมอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาเอาวันนี้มีพี่น้อง เอฟ ซี ของเรา ถืออุโบสถศีลขออนุโมทนาด้วยเดิมทีท่านผู้นี้ มีกำลังใจที่ตกมากดาวมาก หลังจากที่ได้มารับฟังช่อง YouTube ช่องนี้กำลังใจเริ่มดีขึ้นพอกำลังใจดีขึ้นความเข้าใจในธรรมะ ที่แนะนำตามที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านสอนเอาไว้เนี่ย แนะนำไปตามความเป็นจริงแล้วเราก็ต้อง อ่านด้วยนะครับว่ากำลังใจระดับนี้ควรจะให้แนวการปฏิบัติแบบไหนคือเราต้องตีโจทย์ให้แต่ของแต่ละบุคคลด้วยแล้วเขาก็จะสามารถปฏิบัติไปได้ อย่างง่ายดายและกำลังใจก็จะฟูมากขึ้นเรื่อยๆขออนุโมทนา เอฟ ซี สุภาพสตรีท่านนี้ด้วยนะครับก็ส่งกำลังใจแบบนี้ไว้แต่ถ้าเมื่อใดที่กำลังใจเราดาวลงมาอีกตกลงมาอีกก็ไม่ต้องตกใจอันนี้เป็นเรื่องปกติเพราะว่าเรายังไม่ถึงพระอรหันต์นะครับติดขัดอะไรในการปฏิบัติธรรมมีสภาวะจิตเป็นยังไงสงสัยไปไม่ถูกจะทำยังไงต่อไปก็คอมเมนต์เข้ามาสอบถามผมยินดีที่จะแนะนำให้ตรงไปตามความจริงนะครับ ถึงหลวงพ่อจะไม่อยู่แล้ว แต่คำสอนของหลวงพ่อยังคงตราตรึงอยู่ในจิตวิญญาณและความทรงจำของเราเราจะจำอย่างเดียวแล้วไม่ปฏิบัติไม่ได้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีทุกท่าน